สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แพลตฟอร์ม OxCash พลิกวิกฤตสู่โอกาสทางธุรกิจ ด้วยการเงินดิจิตอลระดับโลกค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นธุรกิจ OxCash คะ เราดูแค่คำจำกัดความของธุรกิจก็น่าทำแล้วล่ะค่ะ เพราะเป็นการทำเครือข่ายบนบล็อกเชนโดยไม่มีเจ้าของหรือคนกลาง เราเคยทำแต่ธุรกิจที่มีเจ้าของ มีพนักงาน มี CEO มีบริษัท ซึ่งก็คือคน มีชีวิตจิตใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้เสมอ เราเคยเจอการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยน ปิดหายไปเลยก็มีนะคะ แม้ว่าเราจะไม่พอใจ ไม่ชอบ ไม่มีความยุติธรรม ไม่มีความโปร่งใส เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของค่ะ วันนี้มาเจอธุรกิจ OxCash ซึ่งเป็นธุรกิจการทำงานบนบล็อกเชนแบบเสถียร ไม่มีคนกลาง ไม่มีเจ้าของ โดยมีเหรียญดิจิตอลสกุลทรอนหรือ TRX เป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ บล็อกเชนกับการปฏิวัติตัวกลางครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถสร้างระบบที่ไม่ต้องพึ่งตัวกลางอีกต่อไป เช่น Bitcoin Network ถือว่าเป็นระบบแรกที่มีสกุลเงิน Bitcoin ใช้งานบนบล็อกเชน บล็อกเชนคือเทคโนโลยีที่มาสร้างความมั่นคง ความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องอาศัยคนกลาง เป็นแพลตฟอร์มในการทำธุรกรรมแบบ peer to peer จากกระเป๋าหนึ่งไปยังอีกกระเป๋าหนึ่ง โดยมีการบันทึกข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าบล็อกเชน และข้อมูลที่ถูกบันทึกนั้น มันเป็นข้อมูลแบบกระจายศูนย์หรือ decentralized คือไม่มีศูนย์กลาง จะเป็นสาธารณะซึ่งใครก็ดูได้เห็นได้ ตรวจสอบได้ และมีความโปร่งใสมากๆค่ะ ส่วน Smart Contract คือสัญญาอัจฉริยะ เป็นการเขียนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ที่มีข้อความข้อตกลง เช่น สัญญาระบุว่าจะจ่ายเงินแบบนั้นแบบนี้ ได้มีการตรวจสอบเรียบร้อยถูกต้องแล้ว จึงนำสัญญานั้นมาไว้บนบล็อกเชน ทุกอย่างก็พ้นจากคำว่าเจ้าของ คือไม่มีเจ้าของ ไม่มีตัวกลาง ใครก็แก้สัญญานี้ไม่ได้ ทุกอย่างทำงานโดย AI ซึ่งจะทำงานแทนมนุษย์ตลอดเวลาไม่มีวันหยุด จะสมัครเมื่อไหร่ จะถอนเงินเมื่อไหร่ มันจะทำงานให้เราทันทีตามที่สั่ง ไม่มีพัก ไม่มีบ่น ไม่ต้องจ้าง สุดยอดไหมคะแบบนี้ แล้วทำไมต้องทำธุรกิจบนบล็อกเชน มันมีดีตรงไหนธุรกิจที่เป็น Decentralized Networking บนบล็อกเชนนี่นะคะ ก็เพราะธุรกิจบนบล็อกเชนไม่มีตัวกลาง ซึ่งตัวกลางเนี่ยจะมีประโยชน์ดังนี้นะคะ ข้อ 1 ก็คือมีความเป็นเจ้าของ คือเราสามารถทำธุรกิจบนบล็อกเชนโดยไม่ต้องผ่านธนาคารค่ะ เพราะบล็อกเชนสามารถเก็บเงินนะคะ โอนเงินทำธุรกรรมต่างๆ ได้ 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องรอเปิด ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องขอร้องใคร ระบบ OxCash ก็เช่นกันค่ะ แค่ใช้โทรศัพท์ แล้วทำเงินได้เลยทันทีค่ะ 2. ความเป็นระบบเปิดและเท่าเทียม บล็อกเชนเป็นระบบเปิดนะคะ มีความเท่าเทียม คือทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาใช้งานอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่ลำเอียงหรือว่ามี 2 มาตรฐานนะคะ โดยต้องเริ่มต้นที่ 200 TRX เหมือนกันหมดค่ะ 3. มีความโปร่งใสและแก้ไขไม่ได้ค่ะ ระบบบนบล็อกเชนมันโปร่งใส จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ เมื่อข้อมูลเข้าไปอยู่บนบล็อกเชนแล้ว จะมีความน่าเชื่อถือที่ทุกคนทุกฝ่ายยอมรับ เพราะเรารู้ว่าไม่มีบริษัทไหนหรือใครแอบเข้าไปแก้ไขข้อมูลย้อนหลังได้ แล้วมันจะอยู่อย่างถาวรตลอดไปอีกด้วยค่ะ 4. ความปลอดภัย บล็อกเชนใช้ระบบแบบกระจายศูนย์ ถ้าหากจะแก้ไขข้อมูล จะต้องเข้าไปแฮ็กในระบบคอมของทุกๆ คนพร้อมกันทั่วโลก ไม่งั้นนะคะจะถูกจับได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ 5. ธุรกิจบล็อกเชนเป็นธุรกิจที่ไร้พรมแดนอย่างแท้จริงค่ะ เมื่อก่อนเราอาจเข้าใจว่าธุรกิจ Global Network เป็นธุรกิจที่ไร้พรมแดน แต่ธุรกิจบล็อกเชนนั้นเป็นธุรกิจที่ไร้พรมแดนของจริงเลยล่ะค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดสาขา เปิดธนาคาร หรือขออนุญาตเพื่อดำเนินการธุรกิจ แต่ที่นี่ค่ะ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนของโลก ท่านก็สามารถทำธุรกิจได้ทันที เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ การที่เราทำธุรกิจบนบล็อกเชน มันไม่มีตัวกลาง ไม่มีเจ้าของ ไม่มีบริษัท ไม่มีพนักงาน เพราะฉะนั้นก็ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะ การให้ผลตอบแทนจึงให้ผลกลับมายังผู้ใช้งานโดยตรงตามคำสั่งที่เขากำหนด ซึ่งระบบของ OxCash มีกำหนดการจ่ายคืนให้กับผู้ที่เข้าไปใช้ระบบ 100% เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแผนกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ